ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ วันนี้จะพาทุกท่านมารีวิวยางตัวใหม่จากมิชลินก็คือ Michelin LTX Trail ยางสำหรับรถกระบะยกสูงและขับเคลื่อนสี่ล้อ รวมถึงรถอเนกประสงค์ในกลุ่มของ PPV ก็คือรถ SUV Body on Frame ที่เราคุ้นกันก็คือ Toyota Fortuner Ford Everest Mitsubishi Pajero Sport Nissan Terra Isuzu Mu X ทั้งหลายทั้งปวงที่เอ่ยชื่อมาเหล่านี้ รวมถึงรถกระบะทั้งหมดใส่ยางตัวใหม่นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่ผมต้องตื่นเต้นเนี่ย เพราะผมติดตามซีรีส์ของยาง LTX มาตลอด ตั้งแต่เริ่มจำหน่ายในเมืองไทย ตั้งแต่มี LTX Force ตัวนั้นคือโหดเลย แล้วก็รอการมาของยางสไตล์ LTX Trail นี่แหละ มีความเป็นมิชลินจ๋าเลย แต่ก็สามารถใช้งานได้แบบอเนกประสงค์ และที่สำคัญเลยนะครับ เป็นเหมือนข่าวดีที่อยากจะมาแจ้งให้ลูกค้ารถกระบะและรถยกสูงทั้งหมดได้รับทราบนะครับ ราคาจำหน่ายเป็นมิตรมากขึ้น ราคาถูกลงเยอะมากๆ ถ้าเทียบกับ LTX เดิมนะฮะ ตอนเป็น LTX Force ราคาจำหน่าย หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท พอมาเป็น LTX Trail ราคาสำหรับไซส์ยอดนิยมอย่าง สองหกห้า หกห้าสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สี่พัน ปลายๆ จนถึง ห้าพัน บาทเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าคุณได้ใช้ยางเกรดพรีเมียมในราคาที่พอๆกับยางญี่ปุ่น หรือยางไซส์ โอ อี เอ็ม ติดรถมาจากโรงงาน แต่สมรรถนะนี่หายห่วงเลยทั้งในเรื่องของระยะเบรก การรีดน้ำ ความนุ่มเงียบ และสำหรับ LTX Trail พอได้ยินชื่อคนที่เป็นแฟนรายการ World Rally Championship จะรู้ว่าตระกูล LTX เนี่ยเป็นยางสำหรับรถแข่ง World Rally ก็คืออันดับหนึ่งเลย การแข่งขันรถยนต์ทางฝุ่น เมื่อเป็นยางตระกูล LTX แบบนี้ก็ต้องลุยได้ พอไปพิจารณาดูนะครับ มีสัญลักษณ์ AT ก็คือ All Terrain เช่นกัน แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ทำใหญ่เพื่อจะบอกลูกค้าว่าความเป็น All Terrain เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันต้องลุยหนัก ไม่ใช่ว่าต้องอยู่บนรถขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น อยู่บนรถขับเคลื่อนสองล้อก็ได้ แล้วดีไซน์ของ LTX Trail ใหม่ทำมาให้มันเรียบหรู ฉะนั้นเมื่อผมเห็นดีไซน์โดยเฉพาะด้านแก้มยางของ LTX Trail นะครับ เมื่อรัดกับล้อเดิมจากโรงงาน มันมีความเรียบหรู มีความพรีเมียม ทั้งๆที่ราคามันก็พอกับยางญี่ปุ่นทั่วไปเลย ในเมื่อเราจะต้องเสียเงินเปลี่ยนยางชุดสองแล้ว ได้ยางดี ยางพรีเมียม ก็ใช้ยางที่มันสมรรถนะสูงแต่ในราคาประหยัดนะฮะ และยังมีซ่อนเขี้ยวเล็บในเรื่องของออฟโรดไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าความเป็น All Terrain ในตระกูล LTX ก็ยังอยู่ในตัว LTX Trail ตัวใหม่นี้เช่นกัน เรามาถึงตรงนี้ก็เริ่มสนุกเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปรู้จักเทคโนโลยีที่อยู่ในตัวยาง แล้วก็เดี๋ยวไปดูสมรรถนะของตัวยาง LTX Trail ใหม่กันครับ ผมอยากจะพาทุกท่านมาดูดีไซน์ของยาง LTX Trail นะครับ ผมชอบมาก ๆ นะครับ ถ้าเทียบกับ LTX Force เนี่ย เคยใช้ก็ยอมรับในเรื่องความโหดความดุ แต่คือชอบความเรียบหรูของ LTX Trail มากกว่า ถามว่ายังมีความเป็น All Terrain ไหม ก็ยังมีอยู่เช่นกันนะครับ เพราะว่าขึ้นชื่อว่า LTX แล้วเนี่ย ตระกูลนี้อยู่ในยางสำหรับรถแรลลี่ยางทางฝุ่นโดยเฉพาะ แล้วก็ความสวยของแก้มยางเนี่ยล้างดีๆ เช็ดหน่อยเห็นไหมครับ ความดำความสวยของมันเฮ้ยมันไปได้นะกับรถทุกแนวเลย แนวรถบ้าน แนว Prerunner Highlander Hyryder ใส่ได้หมดเลย หรืออย่างคันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะแล้วก็ล้อเปลี่ยนมาแล้วด้วยนะครับ ก็ทำให้มันดูดุขึ้นไปอีก ก็มีตัวอย่างที่เป็นล้อแต่งรวมถึงที่เป็นล้อเดิมจากโรงงานให้ทุกท่านดูให้พิจารณากันดูนะครับ และพอเป็นยางโมเดลใหม่ คนที่ชอบเรื่องของเทคโนโลยีก็ต้องมีคำถามใช่ไหมครับ มีอะไรใหม่ในเรื่องของเทคโนโลยีของยางรถยนต์ตัวนี้ สูตรเนื้อยางของ แอล ที เอ็กซ์ Trail มีชื่อว่า Rally Force ทู Tread Compound สูตรเนื้อยางตัวใหม่ก็ส่งผลในเรื่องของความทนทาน พูดมาถึงความทนทานคำถามก็มาเลย แล้ววิ่งได้กี่กิโลเมตรนะครับ ก็เราดูหลาย ๆ องค์ประกอบนะฮะ พอเป็นยางแล้วเนี่ยมันจะดูแค่ความสูงดอกยางอย่างเดียว ดูตัวเลข tread wear ดูแค่นี้มันไม่จบ ดูโดยรวมแล้วกัน สูตรเนื้อยางตัวนี้แล้วก็ประกอบกับตัวเลข tread wear ห้าร้อยยี่สิบ เนี่ย โดยหลักแล้วเนี่ยวิ่งได้เกินแสนกิโลเมตรแน่นอนนะครับ ถามว่าถึง สองแสน ได้ไหมใน แอล ที เอ็กซ์ Force เดิมเขาวิ่งกันระดับ สองแสน กิโลเมตรก็มีเช่นกัน แต่ในเรื่องความปลอดภัยนะครับมันต้องดูหลากหลาย เพราะว่ามันอยู่ที่การใช้งานการจอดตากแดด หรือการใช้งานที่มันสมบุกสมบันแค่ไหนในพื้นที่ที่มันร้อนชื้น ความสมบูรณ์ของตัวยางก็สำคัญนะครับ เสียหายไหมในเรื่องของการแตกลายงาต่างๆ ความสูงของดอกยางก็สำคัญ แต่ผมจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆเลย ความสูงของดอกยาง แอล ที เอ็กซ์ Trail เก้าจุดห้า มิลลิเมตร คนที่ติดตามผมมานานตั้งแต่ แอล ที เอ็กซ์ Force เดิม ดอกยางสูงกว่านี้เล็กน้อยประมาณ สิบ มิลลิเมตร แต่ตัวนี้นะครับสูตรเนื้อยางแกร่งกว่าเดิม ถ้ายางสมบูรณ์นะครับไม่แตกลายงา ดอกยางไม่ลดจนถึงสะพานยางแล้วเนี่ย ถ้าใช้แบบปกติมันก็จะวิ่งได้ไกลเหมือน แอล ที เอ็กซ์ Force นั่นแหละ ลวดลายของดอกยางทำให้ยางเนี่ยดูดุดูหล่อ แล้วก็มีความเป็น all terrain อยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ไม่ใช่อยากจะดีไซน์แบบไหนก็ได้นะฮะ ของมิชลินเนี่ยเขาเน้นเลยว่าตัวนี้มีชื่อเรียกเหมือนกันเรียกว่าเทคโนโลยี Duo Harmony จะลดเสียงรบกวนที่จะดังนะครับเวลาที่ยาง เอ ที เนี่ยบดถนนหรือใช้ไปนานๆ เมื่อยางลดในเรื่องความนุ่มนวลไปแล้ว สูตรเนื้อยางเริ่มจะแข็งแล้ว ข้อเสียของยาง เอ ที เนี่ยคือเสียงดัง แต่ใน แอล ที เอ็กซ์ Trail เขาจะดีไซน์ให้คลื่นเสียงที่เกิดจากดอกยางเนี่ยมีการหักล้างกันเองทำให้มันเงียบได้นาน และอีกเรื่องหนึ่งนะครับอยากให้พิจารณาตรงนี้ให้ดูในตำแหน่งของร่องรีดน้ำร่องรีดน้ำจะต้องกว้างแล้วก็ค่อนข้างตรง แม้จะมีคุณสมบัติบางส่วนที่สามารถลุยได้แบบยาง all terrain แต่ร่องรีดน้ำของเขาจะตรงเหมือน highway terrain และมาถึงเรื่องสำคัญนะครับคำถามโลกแตก แล้วลุยได้แค่ไหน สัดส่วนในการลุยถ้าเป็น แอล ที เอ็กซ์ Force จะเหมือนยางรถ เอ ที ทั่วไปคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ลุย ห้าสิบ on road ห้าสิบ แต่พอมาเป็น แอล ที เอ็กซ์ Trail จะเน้นใน on road เป็น แปดสิบ ยี่สิบ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ on road อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ off road off road ในแบบการใช้ชีวิตทำกิจกรรมกับครอบครัวไปแคมปิ้งเข้าไซต์งานเนี่ยคือ แปดสิบ ยี่สิบ คำถามที่ตามมา อ้าว มันลุยได้ลดลงสิ ถ้าเทียบกับ แอล ที เอ็กซ์ Force มันก็เป็นคำถามโลกแตกตั้งแต่สมัย แอล ที เอ็กซ์ Force ทำการตลาดแล้วครับ สามารถลุยได้ ห้าสิบ ห้าสิบ ลูกค้าก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นฉันไปพวก King of Off Road คือแบบโหดเลย บี เอฟ Goodrich All Terrain ที เอ เค โอ ทู เลยไหม แต่บางคนก็บอกว่าก็อยากใช้มิชลินเหมือนกัน เพราะว่าไม่อยากได้ White Letter ไม่อยากจะได้ลุยขนาดนั้น ไม่อยากจะเปลี่ยนล้ออย่างที่ผมบอกไปอยากใช้ล้อเดิม แต่ราคาก็แพงกว่าไงนะลดสัดส่วนตรงนั้นลงไป แล้วก็เอามาถัวเรื่องของดีไซน์ต่างๆ ที่ผลิตออกมาเนี่ยถ้าดีไซน์แบบเนี้ยเขาจะขายได้เยอะกว่า ลุยได้น้อยลง แต่ลุยเท่าที่จำเป็น แล้วเมื่อต้องลุยเทคโนโลยีตัวไหนจะเข้ามาช่วย เทคโนโลยีตัวนี้ครับ Biting Shoulder การดีไซน์ไหล่ยางให้กว้างขึ้น แล้วก็มีความแตกต่างกันระหว่างดอกยางตรงไหล่ยางเนี่ยจะทำหน้าที่สลัดโคลนแล้วก็ตะกุยเวลาที่เข้าไปในถนนที่เป็นลักษณะมันปู หรือเป็นโคลนที่หุ้มยางแบบโดนัทนะตัวนี้จะเข้ามาช่วยจะเหมือนยางออฟโรดแต่เขาก็จะซ่อนไว้เหมือนซ่อนเขี้ยวเล็บ จะไม่ทำออกมาโดดเด่นเหมือนใน แอล ที เอ็กซ์ Force หรือแบบพวกยางออฟโรดทั่วไป ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมชอบใช้ได้ทั้งขับสี่และขับสอง เท่าที่ผมลองใช้งานนะครับที่ชอบก็คงเป็นเรื่องของความเงียบ ที่ได้ยินในห้องโดยสารก็มีแต่เสียงเครื่องยนต์กับเสียงเครื่องปรับอากาศของรถแค่นั้นเอง อีกเรื่องที่ประทับใจก็คือเรื่องของระยะเบรกนะครับ ระยะเบรกสั้นรถควบคุมง่ายทั้งบนถนนแห้งแล้วก็ถนนเปียก ผมได้มีโอกาสใช้ยาง แอล ที เอ็กซ์ Trail ไปมาทั่วเลยนะครับในช่วงที่ประเทศไทยเราน้ำท่วม เวลาวิ่งผ่านในพื้นที่ที่มีน้ำเจิ่งนอง มีฝนตกหนัก การรีดน้ำทำได้ดี จะไม่เหมือนยาง all terrain ทั่วไปที่เราเคยใช้ แล้วก็ทำได้ดีเหมือนในยาง highway terrain เลย คือเป็นยางไฮบริดนะแบบนี้ มันผสมข้อดีของยางทั้ง highway terrain แล้วก็ยาง all terrain มาไว้ด้วยกัน ส่วนในเรื่องความนุ่มนวลที่พวกเราอยากรู้กันเนี่ยยาง แอล ที เอ็กซ์ Trail เขาทำมาแบบอเนกประสงค์นะครับกะว่าใช้ได้หมดเลย ถ้าคุณเป็นกระบะตัวเตี้ยล้อ สิบห้า ถ้าไซส์ตรงคุณอยากใช้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็พวกล้อ สิบหก คุณก็ใช้ได้มีไซส์นะครับ ความนุ่มเนี่ยมันจะไม่เหมือนพวก Comfort SUV อย่างพวก Primacy SUV ตรงนี้ก็ต้องรับทราบกันไว้ แต่สิ่งที่คุณจะได้เนี่ยก็คือการคงรูปของตัวดอกยางแล้วก็หน้ายางหน้าสัมผัสมันเต็มตลอดเวลา มันจะมี grip ที่ดียิ่งขึ้น เวลาที่เราใช้รถกระบะกันยุคนี้นะครับ โดยเฉพาะกระบะตัวท็อปๆเนี่ยเรียกว่าเป็นรถเพื่อไลฟ์สไตล์นะเพราะว่าราคาแพงนะครับ ราคาเป็นล้านขึ้นไป คนใช้รถราคาเป็นล้านเนี่ยไม่ได้เอามาใช้บรรทุกสินค้า หรือไม่ได้ให้ลูกจ้างขับ ลักษณะการใช้รถกระบะแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเราๆท่านๆนะครับ เวลาที่เราใช้งานปกติพาครอบครัวไปเที่ยว มันก็มีนะครับการเดินทางปกติ แต่เวลาที่เราต้องทำเวลาเร่งแซงอย่างมั่นใจ ยางในลักษณะ แอล ที เอ็กซ์ Trail เนี่ยมันตอบสนองได้ มี grip ที่ดีเข้าโค้งมั่นใจ เวลาคุยเรื่องยางรถกระบะนะครับ มันเหมือนคุยแล้วมันจบยากนะฮะเพราะว่ามันเป็นตลาดที่ใหญ่ แต่ละคนใช้งานไม่เหมือนกันนะครับ พอผมรีวิวไปว่าใช้งานแบบนี้แบบนี้ก็จะมีคำถามอ่าแล้วถ้าวันหนึ่งผมใช้งานอเนกประสงค์อ่ะพาครอบครัวเที่ยวแต่ก็อยากบรรทุกสินค้าไปขาย มันรองรับน้ำหนักได้เหมือนพวกยางบรรทุกเล็กไหม พวกมิชลินอาจิลิสได้ไหม ให้ดูที่ load index ครับ ไซส์เนี่ยบังคับแล้วว่าควรจะอยู่ในรถสไตล์ไหน แต่คุณดูที่ load index นะบางคนชอบถามว่า pile rating เท่าไหร่ กี่ชั้นผ้าใบนะครับ ดู load index ตัวนี้คือ หนึ่งหนึ่งสอง ที ก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อเส้น นี่คือความสามารถในการบรรทุกยาง LTX Trail นะครับ แต่ถ้าทู่ซี้อยากจะรู้ว่ากี่ชั้นผ้าใบเขาไม่มีบอกนะครับ Pile Rating แต่ถ้าเทียบเท่าเนี่ยข้อมูลเชิงเทคนิคเท่าที่ผมไปเจาะมาก็คือเทียบเท่าผ้าใบ หก ชั้น Pile Rating คือ พี อาร์ ซิก ผมขอสรุปแบบนี้นะครับ ยาง Michelin LTX Trail เป็นยางที่มีความอเนกประสงค์ ใช้ได้กับรถทุกแนว ใช้ได้ในทุกโอกาส มีติดรถไว้เวลาฉุกเฉินเนี่ยมันไปได้ในทุกที่ แล้วก็ที่สำคัญสวยราคาถูก เวลาติดกับรถล้อเดิมแล้วเนี่ยช่วยขับให้รถดูหล่อมากยิ่งขึ้น และคำถามที่จะต้องมีเข้ามาแน่ ๆ เลยนะครับ หลังจากที่ดูคลิปนี้แล้วนะฮะคงต้องมีคนคอมเมนต์แน่ว่า แล้วสำหรับตัว PPV รุ่นท็อปๆที่ใช้ล้อ ยี่สิบ นิ้ว หรือแม้แต่รถ SUV Monocoque ตัวท็อปๆอย่าง Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใช้ยาง LTX Trail ได้ไหม ตอนนี้รถ SUV PPV ตัวท็อปอย่าง Fortuner เนี่ยรุ่น Legender เขาล้อ ยี่สิบ นิ้วแล้ว ตัวท็อปของ Ford Everest ก็ล้อ ยี่สิบ All New ISUZU Mu X ก็ล้อ ยี่สิบ นิ้ว และสำหรับ LTX Trail ไซส์ที่มีจำหน่ายมีตั้งแต่ล้อ สิบห้า นิ้วจนถึง สิบแปด นิ้ว ไซส์ของล้อเนี่ยบังคับให้คุณไปเล่นอีกรุ่นหนึ่งของมิชลินและเขาก็มีsupport เหมือนกัน ถ้ารถคุณเป็นรถตัวท็อปสมรรถนะสูง ทางมิชลินก็มียาง High Performance จำหน่ายเช่นกัน ถ้าเป็น ล้อ ยี่สิบ นิ้วตัวท็อปเลยก็คือ Pilot Sport โฟร์ SUV นี่คือที่สุดเลยนะครับ เป็นยางกลุ่มสปอร์ตไปแล้ว แต่ใส่กับรถ SUV แต่ราคาก็จะสูงหน่อย แต่พอเห็นราคายางที่ต้องจ่ายแล้ว โอ้โห ก็อาจจะมากหน่อยนะครับ ตาม performance ที่ได้ แต่ถ้าเศรษฐกิจในช่วงนั้นของเราเนี่ยไม่พร้อม อยากจ่ายให้ถูกลงกว่านั้นสำหรับ ล้อ ยี่สิบ นิ้ว ทางมิชลินก็มีจำหน่ายสำหรับคนที่ต้องการจ่ายถูกลงมาหน่อยก็คือรุ่น Primacy Tour เอ เอส ก็สามารถสอบถามทางผู้แทนจำหน่ายของมิชลินได้ครับ และคำถามที่เชื่อว่าจะฮิตเป็นระดับ สอง เลยหลังจากดูคลิปนี้ก็คือ เคยฟังว่ายางตัวท็อปของรถ SUV และกระบะยกสูงก็สามารถใส่ได้ก็คือ Michelin Primacy SUV แล้วไซส์พอไปเช็คดูไซส์มันซ้ำกับ LTX Trail หลายตัวเหมือนกัน ให้ดูตรงนี้ครับ ราคาจำหน่าย ยังไงตัว Primacy SUV ก็ยังเป็นตัวท็อปสุด เรียกว่า King of Comfort SUV อยู่บนยอดพีระมิดเป็นยางโมเดลธงของแบรนด์ แต่ถ้าเป็นผม ผมพูดให้เห็นภาพที่บ้านมี ISUZU Mu X รุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ ใช้งานในเมืองผู้ใหญ่นั่งเป็นหลัก ผมเลือกใส่ Primacy SUV แต่สำหรับตัวกระบะขับเคลื่อน สี่ ล้อตัวท็อปตัวนี้ผมใช้ลุยด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ทำงานเดินทาง ส่วนใหญ่ก็เราเข้าป่าเหมือนกัน แต่เราเดินทางบนถนนหลวงก็เป็นหลักก็อยากได้ความสบาย แล้วก็ความประหยัดเพราะว่าเราลุยหนักเราวิ่งเยอะ ผมก็เลือกเป็น Michelin LTX Trail เห็นแล้วไหมครับว่าไซส์เนี่ยจริง ๆ ซ้ำกันเลยนะครับ มีไซส์ Primacy SUV ที่ใส่กระบะตัวท็อปอย่างจะเป็น ISUZU D-Max V-Cross ตัวท็อป Ford Ranger Wildtrak ตัวท็อปก็มีใส่สำหรับ Primacy SUV แต่ราคามันต่างกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็มีเทคโนโลยีในเรื่องของความนุ่มเงียบความปลอดภัยใส่เข้าไปอีก ผมเชื่อว่าท่านที่ดูคลิปมาถึงจุดนี้น่าจะพอมีไอเดียในการเลือกยางสำหรับรถกระบะและรถ PPV ที่เป็นยางชุดสองสำหรับรถของท่านนะครับ ก็เหนือสิ่งอื่นใดนะฮะเลือกยางอย่าดูเรื่องราคาอย่างเดียวนะครับ อย่าเน้นเอาถูกเข้าว่า เพราะว่าชีวิตของเราฝากไว้กับยางสี่เส้นนี้ที่ทำหน้าที่ยึดรถของเราเกาะไว้กับถนน สุดท้ายนี้ผมก็อยากให้ทุกท่านตระหนักนะครับ เวลาจะเลือกยางสำหรับรถกระบะและรถ PPV ที่มีน้ำหนักเยอะสมรรถนะสูง เน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับยาง Michelin LTX Trail ที่เข้ามาด้วยสโลแกน พร้อมทุกวันมั่นใจทุกจุดหมาย
World now I'm living, and the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting.